ย่าย่ายูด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 ู
ดูดูดู
นะครับ
ดูดูดู
สวัสดีครับวันนี้พี่หมอจะมารีวิว
สวัสดีค่ะวันนี้ นี่
รถไฟนะครับ
ก็
เดี๋ยวมาดูแนะนำกันเลยนะครับคันที่หนึ่ง
ค่ะนี่ก็ ของพี่หมอ
รถไฟโทมัสคันที่สองรถไฟโบราณคันที่สาม
อันนี้ของเขานะครับอันนี้ของ
รถไฟขนของคันที่สี่รถไฟ
ใครครับ
คุณปู่นะครับเดี๋ยวเรามาให้น้องตะวันแนะนำอันนี้นะคะ
แม่ครับ อันนี้ก็เป็นภูเขานะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น
รถไฟที่รางรถให้มันหยุด ครับ
อันนี้ก็เป็นตึกนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นที่แบบนี้นะครับกด
กดนะครับ อันนี้ก็คือบ้านของโทมัสครับ
นี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านของโทมัสครับ
นี่มีที่ซับรางด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีอุโมงค์นี่นะครับ
แล้วก็ร้านขายของรถพยาบาล
แล้วก็
นี่เพื่อน เลือกอันไหนดีลูก หาคิดออกแล้ว
เอา
โทมัส
คันนี้
ดีกว่าแต่เราก็ได้สองคันนะคะแต่ต้องปกป้องให้มันดีๆที่สุด
มัด ห้ามให้มัน
มาคันที่สองเนี่ยครับ โอเค นี่ แยกรางกันเลยเห็นไหม อันนี้ก็ต้องหยุดนะครับ อันนี้เขาให้แบบคนลงจากลงมาแล้วก็สมมติมีคนไข้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปตอนนี้รถไฟโทมัสเขาจะซื้อขนมเขาก็ต้องหยุด ไปแล้วนะคะ
กำลังกินกบแม็ก กำลังชี้กำลังจะแม็ก
ครับ
กำลังกึงมาตุแม็ก กำลังกึงจะมาตุแม็ก
นี่นะครับเขาก็แบบนี้ครับกด
กำลังแกงจะมาตุแม็ก
ก็จะไป
กำลังแกง
เสร็จแล้วก็ปุ๊บ
จะมาตุแม็ก
สับรางไม่ให้มันออกแล้วก็แบบนี้ได้นะครับ
อุ้ย นี่นะครับรถไฟห่างนะครับ
นี่ ครับ
สีน้ำตาลเป็นอะไร
แต่พอมันพังก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สามารถแก้
งั้นเราเอาถ้าเราจะเอาอันนี้อยู่ตรงนี้มากกว่า เดี๋ยวดูนะคะ ห้ามให้มันชนกันนะครับถ้ามันชนแย่เลยนะครับ
สับราง เฮ้ my god เฮ้ย ขยงขยงขยงครับ อันนี้มันก็สะพานยังย่าย่ายืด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 
ดูดู
นะครับ
ดู
นี่ครับอยู่โรงพยาบาล ตามมัน เดี๋ยวตอนนี้เราจะสาธิตการเก็บรถไฟให้กัน ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวมันจะไปชนกันแล้วนะคะไปขี่ วิ่ง
นะครับ อันนี้มัน เข็น เพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้พี่หมอต้องกับตะวันต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีครับ